M98 อันนี้มันคือเปื้อนนะเนี่ย อันนี้มันคือเปื้อนมัน หลังจากบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ช่วงนี้งานก็บ่มี จอดแม่น เจ้าของเพิ่นก็ได้แบบล้าง ฮักษาความสะอาด เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ เพิ่นหยุด น่าจะมื้ออื่นไปต่อ หลังคาก็เปลี่ยนใหม่หมด หลังคาก็เปลี่ยนใหม่ ใหม่จิ้มเลย M98 เพิ่น หลังจากเฮ็ดงานมา 3-4 มื้อ มื้อนี้หยุด เมื่อวานนี้ก็หยุด เมื่อวานนี้เป็นวันศีลก็เลยหยุด บ่ได้เฮ็ดเวียก มื้อนี้เพิ่นจะมาล้างรถ มาเบิ่งบรรยากาศการล้างรถของเพิ่นเด้อ ว่าเพิ่นรักษารถจั่งใด ให้สภาพมันได้ดี โอ้ ยางไปเบิด การรักษารถ หลังจากไม่มีงานมา 2 วัน เพิ่มเวทสองเวทใส่ ใส่อีกเวทหนึ่งคือสิคักเนาะ ทีแรกเขามีรถ คันบ่ฮักษามันก็เก่า บ่ ฝาแล้วนี่จักปีจะได้เปลี่ยนบ่ แบบมีทางหน้ามันเนาะ ตัวน้อยๆ นี่ ยางทางหน้าก็หมดไวเนาะ เปื้อนมัน เออ หมดเลย แล้วมื้ออื่นไปดูดนา ไปดูดนาเองบ่ ฮะ ได้แล้วก็จ่ายสด วีโก้คู่มื้อนี้ก็แพงในรถ คู่มื้อรถโคตรแพงเลย
ໂອ້ຍ ແມ່ນແລ້ວ ອັນນັ້ນ ລາວຫຍອກເລີຍ. ລ້ຽງໄຟບາດ
ມັນຄືຫຍັງນະ?
ມັນມີໄຟໃດ ມາສາກໂທລະສັບ.
ສີດນ້ຳມັນກໍເຂົ້າຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ເລັກບັກອັນນີ້ ເອີຍ ໂຕ້ຍ ນ້ອງມຶງອະ ຮະ?
ບັກຕຸ້ຍຫຼິ້ນໂທລະສັບແຫຼະ ມາພີ້ແຫຼະ.
ເລືອດອອກ.
ຕິດລະ 5000 ລະບໍ່?
ຕິດລະ 5,000 ທາງໜ້າ ເອີ ຕິດລະໝື່ນໄດ້ທາງໜ້າ 8,000 ນີ້ແຫຼະ 7-8,000.
ທາງຫຼັງນີ້ຫຍັງ?
ທາງຫຼັງ
12,000 ແມ່ນບໍ່? ຄູ່ໜຶ່ງ 25,000.
15,000 ວະ. ປ່ຽນ.
ວິດນີ້ກໍແປງລົດຕໍ່ ງານແຮງກໍບໍ່ມີ. ວິດນີ້ກໍແປງລົດ.
ເຮັດໄດ້ໄປເລີຍ.
ປີລະສອງ 6 ເດືອນ ເອີ 6 ເດືອນງວດໜຶ່ງ.
ເອີ ຄັນນີ້ເຈົ້າຂອງຫຼາຍເລີຍ ຄັນນີ້ເຊັນສັນຍາປີລະເທື່ອ.
ປີລະເທື່ອ ປີໜຶ່ງ 230,000 ຄັນຕົວນັ້ນພັດ ເອີ ແມ່ນ ຂອງສັນຍາກັນວ່າຊ່ຳນັ້ນ ປີໜຶ່ງ 230,000 ນັ້ນເອົາໄວ້ນີ້ກໍວິດແລ້ວ ຄັນນັ້ນກໍໄດ້ແສນດຽວ.
ວິດນີ້ກໍແປງລົດຕໍ່ ງານແຮງກໍບໍ່ມີ. ວິດນີ້ກໍແປງລົດ.